สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้อง ซักผ้า อากาศยามมื้อแลงแล้วมันบ่ฮ้อน มันบ่อ้าวพี่น้องค่ะ ถ้าเฮ็ดกลางเว็นแล มันแดดฮ้อนพี่น้อง เพราะหลังบ้านเฮามันบ่มีแนวเทิกออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยก็สิมาเว้าเรื่องชีวิตคนเฮาเนี่ยแหละเนาะ ชีวิตเขาเรียกอะไร วงจรชีวิต วิถีชีวิตบ่พ่อ สมัยก่อนจะมักเว้าวิถีชีวิตบ่ตะกี้นะ รายการวิถีชีวิตมันมีอยู่เนาะตะกี้
วิถีชีวิต การดำเนินชีวิตของคน
การดำเนินชีวิตของคน กาลเวลามันเปลี่ยนแปลง
การใช้ชีวิต
คนเฮามันบ่ได้อยู่ คนเฮามันบ่ได้ว่าเวลามีเงินแล้วก็สิมีตลอดไป มันก็บ่ได้เป็นแบบนั้นเด้พี่น้อง มันมีขึ้นแล้วก็มีลง เวลามันขึ้น เคยได้ยินบ่สุภาษิตเขาบอกเวลาน้ำขึ้นให้รีบตัก พี่น้องคะ เวลาน้ำมันลงมันก็ลง คนเฮานะเวลามีเงินก็ขึ้นถึงที่สุดเลยพี่น้องค่ะ อันนี้มาเว้าพื้นการใช้ชีวิตของคนเฮา การใช้ชีวิตคือชีวิตข่อย สมัยแต่กี้ข่อยเฮ็ดคลิปแรกๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปแรกๆกะเป็นปีจั่งสิได้เงินยูทูบพี่น้อง ใช้เวลาเป็นปี ก้อนแรกข่อยก็ได้อยู่ 3,000 บาทพี่น้อง 3,000 กว่าบาท ก้อนที่สองก็ได้ 8,000 บาทพี่น้องค่ะ บ่าวเพชรก็เฮ็ดงานเงินเดือน 10,000 กว่าบาทเนาะแต่กี้ ก็เฮ็ดงานนำ
พันก็มี
เงินเดือน 10,000 กว่าบาทแน่ แล้วก็ได้มีค่าคอมมิชชั่นแน่ เว้าพื้นที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ชีวิตข่อยอันนี้ เว้าพื้นที่ผ่านมา แต่กี้เฮ็ดงานก็เงินเดือน 10,000 12,000 แต่ก็มีค่าคอมแน่ แต่กี้นะก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนำพี่น้อง ก็รวมๆแล้วทั้งเงินเดือนยูทูบแน่ ทั้งเงินเดือนอันนี้แน่ ก็ตกอยู่ประมาณราวๆอยู่ 20,000 กว่าบาท ก็ 20,000 กว่าบาทก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันแค่สองคน หนี้สินก็บ่มี รถก็บ่มีผ่อน มันหยังก็บ่ทันละมีหนี้นะ เอาง่ายๆ คือไม่มีหนี้ ก็เฮาก็อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ อยู่ในบ่อกุ้งนำพ่อนำแม่ หม่องนั้นก็เป็นหม่องที่ลืมตาอ้าปากได้ หม่องบ่อกุ้งน่ะคือหม่องที่ว่าพระคุณอันใหญ่หลวงของข่อยเลยแหละพี่น้อง
เป็นบ้านหลังแรกของเรา
เป็นบ้านหลังแรก เป็นที่พักอาศัยของข่อย ที่ว่าขอบพระคุณเจ้าของเพิ่นพี่น้อง ที่ให้เฮาลืมตาอ้าปากได้ถึงทุกวันนี้เนาะค่ะเนาะ ให้ที่อยู่อาศัย บ่ได้เลี้ยงกุ้ง ก็ออกไปเฮ็ดงานก็สามารถเข้ามาพักพิงอยู่ในบ่อ ใส่น้ำใส่ไฟเพิ่นได้พี่น้อง แต่กี้บ่ได้ลืมบุญคุณคนใด ยังเก็บไว้อยู่ มีได้ก็ย้อนอยู่ตรงนั้นเด้อพี่น้อง แต่ว่าหลังจากเฮ็ดงานสักพักหนึ่ง เฮ็ดยูทูบสักพักหนึ่งอะ รู้สึกว่าเงินเดือนยูทูบมันจะได้มากกว่ารายได้ที่บ่าวเพชรทำเนาะ จาก 8,000 เป็นหมื่น จากหมื่นเป็น 20,000 จาก 20,000 เป็น 30,000 แต่กี้พี่น้องคะ มันพุ่งพุ่งพุ่งมาแบบนั้น ก็เลยตัดสินใจคุยกัน บัดนี้บ่าวเพชรไปเฮ็ดงาน บ่าวเพชรไปเฮ็ดงานกลับมา กลับมาบัดนี้ ก็เลยคุยกันว่า เฮาสิออกงานให้อ้ายออกงานบ่ม่นจะได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปมื้อละสองหรือสามคลิป สมัยตะกี้ก็ยังเฮ็ดมื้อละคลิปอยู่เนาะพี่น้อง ยังเฮ็ดมื้อละคลิปอยู่ แต่ว่าสมัยตะกี้น่ะวิวมันหลาย เพราะว่าคนบ่ค่อยเฮ็ดยูทูบพี่น้องคะ ยังว่าได้เฮ็ดมื้อละคลิปสองคลิป ข้อยก็ไปขายไก่ย่างห้าดาวแน่พี่น้อง คือผัวก็เฮ็ดงาน เมียก็เฮ็ดงานแบบนี้หั้นนะ ตอนนี้มาก็เลยตัดสินใจออก ออกก็ออกซะ แล้วมาตั้งใจแล้วลองเบิ่งว่าเฮามันสิได้คือเก่าบ่แบบนี้หั้นนะ เฮาเฮ็ด เฮาก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าคอมเมนต์เป็นจั่งใด FC เป็นจั่งใด เฮายังบ่ฮู้ จากคนเบิ่ง 50 60 เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคู่หลายคนที่ซ่อยเหลือครอบครัวเฮา อันนี้ก็บ่ได้ลืมบุญคุณ FC ที่ผ่านมาพี่น้องค่ะ ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วมาถึงปัจจุบันนี้ จนได้มีเงินซื้อที่ดิน จนได้มีเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ก็คือได้จากรายได้จากยูทูบ แล้วก็สมบัติที่บ่าวเพชรก็ได้จากพ่อจากแม่เพิ่นที่เพิ่นให้มา ไม่ใช่แต่มีแต่เงินยูทูบ แล้วก็เงินที่เราทำงานมาก่อนหน้านั้น เราก็มีเก็บ เพราะว่าเราไม่มีหนี้เนาะพี่น้องค่ะ อันนี้เล่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีคนมาว่าให้ข้อยว่า ชีวิตตกต่ำทุกวันนี้มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ คำว่าตกต่ำทุกวันนี้น่ะ ภูมิใจคือภูมิใจกว่าแต่กี้ได้ แต่กี้บ่มีหนี้ แต่มีเงินมีทองใส่เต็มตัว มีเงินฝากธนาคาร แต่ไม่มีบ้านอยู่ อาศัยเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ให้เฮาอยู่ ไม่มีที่ดิน ไม่มีบ้าน แต่ทุกวันนี้ถึงเราไม่มีเงินเก็บมากมาย เราก็พอได้กินได้ใช้ เรามีบ้าน เราก็มีที่พักอาศัยของเราแล้ว เพราะฉะนั้นข้อยบ่ได้คิดมากในตรงว่า โอ้ย กูต้องกลับไปมีคือเก่า สมัยแต่กี้ก็มีเงินเดือนเนาะ ได้ออกมาก็สิเฮ็ดพี่สังพี่น้อง ผัวเมียอยู่กันแค่สองคน ได้เงินเดือนออกมาก็ซื้อแต่ทอง สมัยแต่กี้ทองก็บาทละ 18,000 17,000 18,000 ซื้อแต่ทอง ซื้อทองเดือนละบาท เดือนละบาท แต่กี้ข้อยซื้อ คือข้อยเว้าให้ฟังหั่นแหละ แล้วข้อยก็เก็บทองตรงนั้นแหละ เก็บไว้หลายๆ บาท หลายๆ บาท หลายๆ บาท จนได้บ้านหลังนี้ จนได้ซื้อที่ดิน พี่น้องคะ ซื้อที่ดินแล้วก็เงินบ่าวเพชร เงินปู่แหลม เงินแม่ทองละให้มา ขายไฮ่ขายนา เฮาบ่ได้ตั๋ว เฮาบ่ได้ปิดบัง แล้วมันมีมาว่าชีวิตมึงตกต่ำลงทุกวัน บ่เป็นหยัง ตกต่ำก็บ่เป็นหยัง คนเฮามันมีขึ้นแล้วมีลง อย่างน้อยเฮาก็มีที่พักอาศัยเป็นชื่อของตัวเอง มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว โดยที่เราไม่ได้อาศัยคนอื่นอยู่แล้ว คือเฮาก็อยู่แบบบ่ได้ลำบากแล้วค่ะ ถึงแม้แต่กินแต่ส้มตำ กินแต่ไก่ย่าง ไก่ย่างตัวหนึ่งก็ 100 กว่าบาท 200 บาทนะคะ ก็คือเงินนะ ตกเดือนหนึ่งถ้ากินทุกวันเดือนหนึ่งก็ 5-6,000 บาท ไก่ย่างนะ ถ้าสมมุติว่ากินทุกวันนะ ส้มตำก็ครกหนึ่ง 50 บาท 60 บาท ก็คือเงินเด้อ อยากกินกุ้งก็ได้กิน อยากกินหอยก็ได้กินเด้ พี่น้องคะ นางมนต์นี่ได้กินไปแล้วได้แม่นหยังก็ได้ อยากกินหยังก็ได้กิน ข้อยคิดว่าคำพูดของคนนี่ คำเว้าของหมามันเห่ามาแบบนี้ค่ะเด้อ พี่น้องคะ ถ้ามันดีจริงหั้นนะ ถ้ามันดีจริงนะ มันบ่ไปหาตัดคลิปคนแล้วเอาไปใส่ร้ายป้ายสี มันบ่ฮู้ดอกว่าเงินข่อยมีบ่ในธนาคาร ข่อยมีเงินในธนาคารเท่าใด ข่อยบ่มีเงินเท่าใด มันบ่สามารถฮู้ได้ มันแค่มองว่า กินแต่ส้มตำ กินแต่ส้มตำ คนกินส้มตำในโลกใบนี้ก็แสดงว่าลำบากเบิดทุกคนนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ายอมรับว่าเจ้าของอยู่สำบาย เออ หมายถึงอะ คือเราอยากกินอาหารแบบนี้ เข้าใจบ่คะ เออ อยากกินกุ้งตัวใหญ่เฮาก็ซื้อกิน อยากกินปลาหมึกเฮาก็ซื้อกิน เออ เวลาเฮาไปเที่ยวเฮาก็ซื้อกิน เออ
มันก็บ่ได้มีหลาย มีพอ
เออ เฮาก็มีพอได้กิน บ่ได้หมายถึงว่าชีวิตตกต่ำถึงแบบว่า ซื้อข้าวกิโลมาม่าทีละโลแบบนั้นน่ะ ข้าวข้อยก็ซื้อเทื่อละถังพุ้น อยู่ 2 เดือนก็บ่เบิดอยู่สองคนนะพี่น้องค่ะ เออ ทุกอย่างก็ได้ใช้ของดีๆทั้งนั้น นี่ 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 ซักผ้านี่ ดาวนี่พุ้นพี่น้องค่ะ เออ
ก็ว่าเฮาก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้ว
ดีขึ้นกว่าเก่า เพราะเรามีที่พักอาศัยของเราแล้ว
แม่น
เออ สมัยตะกี้มีทองใส่เต็มโต เส้นบักใหญ่ทั้งผัวทั้งเมีย
เฮาก็มาขายเฮ็ดเฮือนน่ะ
เอ้า เฮาก็ขายเฮ็ดเฮือนจนได้บ้านหลังนี้ เออ จนได้ที่ดินนี้ เฮ็ดได้สาพี่น้อง ไม่ใช่เงินตกทรัพย์ นะคะ มันไม่ใช่เงินตกทรัพย์ ส่วนผู้ใหญ่ใจดีให้เขาก็ให้ เออ น้องมอน พี่ซอยอันนี้เด้อ พี่ซอยอันนั้นเด้อ พี่อันนี้เด้อ แต่หลักๆ แล้วเงินที่เราทำบ้าน มันต้องหนักตรงที่เขาจะทำ ข่อยบ่เฮ็ดเด็ดขาด ถ้าบ่มีเงินเจ้าของแม้แต่บาทเดียวนะ นิสัยข่อยเด้อ ข่อยสิบ่เฮ็ดเด็ดขาด ข่อยสิบ่ตัดสินใจ ข่อยสิบ่เชื่อ มีเอฟซีให้ความหวังข่อยเยอะแยะ แต่ข่อยบ่ได้เชื่อเด็ดขาด เออ จ้า มีแต่จ้าอย่างเดียว จ้า จ้า จ้าอย่างเดียว เออ ถ้าบ่มีเงินของเจ้าของนี่ ข่อยสิบ่มาเฮ็ดเฮือนหลังนี้เด็ดขาด เออ ข่อยบ่ได้มานั่งหวังนำผู้ใดสิมาให้ข่อย บ่อึดแต่ผู้ว่า เออ พี่จะช่วยตรงนั้น จะช่วยตรงนี้ เออ แต่ก็เฮาบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเพิ่นให้ก็ดีไป บ่ให้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ คำพูดคำนี้หั้นนะ ข่อยสิบอกไว้ให้ เออ ข่อยจะต้องมีของข่อยเนาะเนาะอยู่แล้วล่ะ บ้านหลังนี้ก็ฮู้ๆ อยู่เนาะ บ่เว้าถึงราคาดอก ยังไงก็เนาะเนาะของเจ้าของอยู่แล้วล่ะ เฮาสิไปอาศัยพึ่งใบบุญคนอื่น หรืออาศัยลำแข้งจากคนอื่นมาโอนให้เฮานี่ มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด คนเฮาเป็นตีนอยู่จังซี่ จังซี่ จังซี่ เวลาฮักกันนะก้อนขี้ก็หอม พี่น้องค่ะ เวลาซังกันนี่คำเว้าน้อยหนึ่งพี่ เอาออกพี่ เว้าแค่นิดเดียวพี่ ยาวออกค่ะ คือคาว่าดอก พี่น้องค่ะ ข่อยคิดว่าชีวิตข่อยซุมื้อนี่ฮะ ถ้าบ่มีผู้ใดมาวุ่นวายในชีวิตข่อยนะ โอ้ย ข่อยแฮปปี้ ผัวข่อยก็บ่ได้เคยนอกใจข่อย บ่ได้กินเหล้า บ่ได้กินยา บ่ได้ลำบากในตรงนี้ เออ คือภูมิใจ ภูมิใจที่ได้บ่าวเพชรเป็นผัว บางคนก็บ่มีไผเอาดอกบ่าวเพชร แต่เขาสิเอาไปเฮ็ดหยัง เอ้า เอาไปเฮ็ดหยังข้อยก็บ่ฮู้แล้ว สิเอาบ่าวเพชรไปเฮ็ดหยังข้อยก็บ่ฮู้ ก็มันมีคนอยากได้ ก็สิว่าจั่งใดซะ เออ เอาไปเฮ็ดหยังก็คือจั่งซี้แหละ อย่างน้อยก็บ่ได้หนักมกหนักใจว่าผัวสิไปมีเมียน้อยบ่ ผัวสิไปนั่งกินเหล้าแจนั่นบ่ นั่งกินเบียร์แจนี่บ่ ต้องเมียไปตามตลอด อุ้มลูกไปตาม บ่มี ผัวข้อยบ่มีประวัติ พี่น้องค่ะ ต้องเข้าใจ ชีวิตข้อยนะ ข้อยบ่ได้มีหยังมาอยู่นำผัว มีแต่โตล่อนจ้อน บ่ได้มีหยัง เออ ผัวพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ด ผัวบ่พาเฮ็ดก็บ่เฮ็ด เออ คือผัวพาเฮ็ดหยังเมียก็ต้องเฮ็ดตาม แค่นั้นแหละพี่น้อง ชีวิตข้อยกับบ่าวเพชร บ่ได้มีหยัง อีกอย่างบ่าวเพชรนี่ลาวเป็น ถ้าสิเว้านะ ส่วนดีของลาวนะ โอ้ย หลาย หลายกว่าส่วนเสีย ส่วนเสียนี่ก็คือส่วนน้อย พี่น้อง ก็คือมักเถียงเมีย มักเถียงแต่กับข้อย กับคนอื่นลาวบ่ผิดคนเด็ดขาด บ่เว้าให้ไผก่อน ผู้ใดเว้าลาวก็หัว ลาวก็ยิ้ม อันคนที่ด่าลาวหั้นนะ จะแม่นสร้างบาปหยังวะ ด่าผัวข้อยนะ มาเว้าว่าชีวิตข้อยตกต่ำยังไม่รู้ตัวอีก ก็บ่ได้ว่าไหน แล้วก็เงินในกระเป๋าก็มีใช้อยู่ได้ ก็บ่ได้ขาดเด้ เออ มีเงินอยู่ 2-3 พันติดบัญชีก็บ่ได้ขาดเด้ มีพอได้ใช้อยู่ ซั่นถ้าบ่มีเงินน่ะอยู่บ่ได้ดอก ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่างวดรถ เออ ค่านมลูกอีก แต่ละอาทิตย์ เออ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าใช้จ่าย ไปตลาดทุกวัน ซื้อกับข้าวทุกวัน เออ สิเอามาแต่ไส เขาว่าจั่งซั่นนะ สิบ่ขอข้าววัดกินซะบ่ คนตกต่ำมันคือขอข้าววัดกิน เนาะค่ะเนาะ เออ ชีวิตข่อยคืออยู่ส่ำนี้ ข่อยก็อยู่ส่ำนี้ ข่อยบ่ได้เป็นหยัง ข่อยมีเงิน ข่อยจั่งซื้อเครื่องเฮือนเขาทีละชิ้นทีละน้อย ข่อยบ่ได้มารอให้ผู้ใดมาบริจาคให้ ซื้อหั้นซื้อนี่ให้ข่อย ข่อยก็บ่เคยเอ่ยอีกว่า โอ้ย เอฟซีเอ้ย เฮือนข่อยติดแอร์ให้ข่อยแหน่เด้อ ข่อยบ่มีแอร์ ข่อยบ่เคยเว้าอันนี้
มีแต่เพิ่นให้ด้วยใจ
มีแต่เพิ่นให้ด้วยใจ ซื้อโซฟาให้กับเอฟซีให้ก็สาธุ เออ เพิ่นซื้อให้ครึ่งหนึ่ง มันก็ออกครึ่งหนึ่ง โต๊ะกับข้าวเพิ่นก็ซื้อให้สาธุ เออ ตู้เย็นนี่ซื้อเงินสดค่ะ เงินเจ้าของเอง บ่ได้ไปดาวน์ บ่ได้ไปผ่อนทางใดเนาะค่ะเนาะ เออ สิบอกว่าให้เด้อ เนาะค่ะเนาะ เข้าใจกันตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เออ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าส่ำนี้ มื้อนี้ก็เว้าส่ำนี้พี่น้อง เออ ก็เบิ่งเอา คนตกต่ำนะ เขาบ่ได้ไปเร่ร่อน เร่ร่อน เร่ร่อน แล่นหน้าแล่นหลังนี่ คือข้ามไปลาว ข้ามมาลาว ข้ามไปไทย ข้ามไปลาว ล้วนแต่ใช้เงินทั้งนั้น เนาะค่ะเนาะ ถ้าคนคิดเป็นน่ะนะ อัน คือบ่คือคนอันบ่ตกต่ำดอก หาตัดคลิปเขาเจ้าละกา เอาไปสร้างรายได้ พี่น้อง มีโฆษณา พี่น้องคะ เออ หากินจากครอบครัวข่อยยังบ่รู้โตอีก เออ ถ้าแน่จริงนะสร้างทำไมโฆษณานั่น ข้างสร้างทำไม พวกมึงสร้างทำไมโฆษณา เออ มึงบ่อายสังขารติ อ่ะ ตัดคลิปกูไปแล้วก็ไปใส่หัวข้อ ไปใส่หัวข้อ ไปใส่หัวข้อ เพื่อจะให้คนอื่นมาบูลลี่กู มาด่ากู เออ ตาย ตาย ถ้าคนเก่งจริงนะมันบ่ไปสร้างโฆษณาดอก เออ น่าทุเรศ น่าสมเพช พี่น้องคะ คนพวกนี้ค่ะ เออ ว่าแต่กูบ่ดี สูน่ะยิ่งบ่ดีกู ยิ่งบ่ดีกว่ากูค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ไปละเด้อพี่น้องค่ะ